สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงกันเลยนะคะเห็นอะไรไปบ้างอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้เห็นเยอะใช่ไหมโอเคกันเข้าเรื่องเลยดีกว่าควันหลงวาเลนไทน์นะคะเราก็ต้องมีบรรยากาศของความรักกันบ้างวันนี้แรปเตอร์อยู่ที่กองถ่ายบริษัทฮาไม่จำกัดข้างในมีความรักเต็มไปหมดเลยค่ะจะเป็นยังไงนั้นตามแรปเตอร์มาเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ จ้าละอายเสร็จแล้ว อุ้ยตายอย่าคิดมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแค่ควันหลงวันวาเลนไทน์นิดหน่อยเองค่ะใครๆมีแฟนก็ต้องจู๋จีกุ๊กกิ๊กกันเป็นธรรมดานะคะว่าแต่พี่ๆในกองบริษัทฮาไม่จำกัดเขามีมุมมองความรักกับภรรยาของเขาเป็นยังไงกันนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องก่อนวันไทน์พี่นุ้ยทำอะไรมาบ้างครับ
ทำหลายอย่างอ่ะจะเอาเรื่องไหนเนี่ย
ภายในวันเดียว
หลายวันดิ
เอาวันวาเลนไทน์ดีกว่าครับพี่
วันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักก็ต้องแสดงความรักก็คือวันนั้นก็คือวันแห่งครอบครัวเหมือนกันก็ทำอะไรให้ภรรยาบ้าง
อ๋อพี่นุ้ยมีภรรยาแล้ว
อ้าวนี่มึงยังไม่รู้อีกเหรอ
เพราะว่าแรปเตอร์ดูในบริษัทฮาเห็นเขาแซวกันเยอะแยะไงครับว่าแบบคนนู้นมั่งคนนี้มั่ง
มันเป็นเรื่องอำกัน
เป็นเรื่องอำกันไม่ใช่เรื่องจริง
อ่า พวกน้องๆอำพี่เป็นเรื่องอำแต่พี่อำน้องๆไปมันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่อง อันนี้เรื่อง น้องขอถามถึงความหมายในอุดมคติของพี่นุ้ยเกี่ยวกับภรรยาค่ะ
เมียนี่ก็เปรียบเสมือนแม่คนที่สองของเราคุณแม่คนแรกของเราก็คือดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกพอเราแต่งงานมีครอบครัวแล้วเมียก็มาดูแลนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเมียของพี่นุ้ยถูกลักพาตัวไปวันที่เรารู้ว่าหายไปปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงก่อนอันดับแรกคะ
โอ้ อันดับแรกเลยพี่ต้องบวชก่อนพี่ต้องบวชก่อนเพราะว่าพี่บนเอาไว้ให้มันหายไปให้มันหายไป สมปรารถนาแล้วพี่ก็บวชก่อนเลย
สมปรารถนาแล้วถ้าเลือกได้
อืม
อยากมีเมียไหมคะ
ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมียตัวคนเดียวดีที่สุด
อันนี้มุกปะคะเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริง เป็นมุกเป็นมุกมันเป็นมุก
อยากพูดอะไรกับพี่ตักไหมคะ
ก็อยากบอกว่าพี่ในซื่อสัตย์กับเขาเสมอไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเพราะฉะนั้นมีความรักแล้วมีคู่ที่ดีแล้วรักษามันไว้เติมรักให้กันไปเรื่อยๆและความรักจะอยู่กับเราไปจนตาย
โอ้โหสมกับเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีจริงๆเลยนะคะน้องได้ยินแล้วเขินแทนพี่ตักเลยนะคะไม่คิดว่าพี่หนุ่ยจะมีโมเมนต์แบบนี้กับเขาด้วยนะคะเนี่ยคนต่อไปกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าคาสโนว่าตัวพ่อคนนี้มุมมองของความรักของเขาจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
เดือนความรักนะฮะสิบสี่กุมภาพันธ์ครับคำว่ากุมภาพันธ์ครับกุมก็คือกุมมือพาก็คือพากันไปพันคือผสมพันธุ์กุมมือพากันไปผสมพันธุ์ผสมพันธุ์
แล้วสำหรับนิยามคำว่าเมียของพี่บอลนะคะ
คือจะบอกว่านิยามของเมียครับ
ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคู่ครับอยู่ที่ความเข้าใจเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเป็นห่วงซึ่งกันและกันมันถึงจะทำให้ชีวิตคู่มีความสุข
เราถ้าสมมติวันหนึ่งเมียพี่พรถูกลักพาตัวไปแล้วหาไม่เจอ
ไปเลย
สิ่งแรกที่
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามนี่ทุกวันนี้วางแผนพยายามเอาน้ำมันอะไรราดพื้นราดอะไรนะมันก็ไม่ได้ผลสักทีใช่
ไม่สำเร็จ มีอะไรอยากฝากถึงเมียพี่บ้างคะ
ชีวิตนี้ครับให้หมดให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ล่าสุดก็หมดไปกับกระเป๋ากุชชี่นี่แม่งจะเอา Hermès อีกแล้วผมถึงต้องทำงานเยอะตั้งแต่รู้จักไอ้แจงเมียแจ๊ดหมดเยอะครับแฟนซื้อให้ให้ไปเถอะครับแฟนเราให้ไปเถอะเพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่กันได้อีกนานขนาดไหนเอาความสุขอยากได้อะไรให้ใช่ใช่
เอาความสุขให้เขา นี่ถ้าแรปเตอร์ไม่ได้ฟังจากปากพี่บอลเนี่ยคงไม่เชื่อจริงๆนะคะว่าพี่บอลเนี่ยจะมีมุมมองความรักที่หล่อแบบนี้กับเขาด้วยโอ้ยอิจฉาแรงมาถึงแขกรับเชิญประจำสัปดาห์นี้กันแล้วนะคะขอบอกว่าเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากดูแล้วอย่าอิจฉาในความสวยของแรปเตอร์แล้วกันนะคะคุณผู้ชมให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหม พูดถึงการมาวันนี้ดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้สนุกมากครับก็คือคือจริงๆกับพี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยรู้จักกันประมาณหนึ่งอยู่แล้วความสนิทมากขึ้นความเกรงใจก็จะน้อยลงก็เล่นกันเต็มที่ครับ
ค่ะ เล่นเต็มที่
เพื่อเพื่อความสนุก
มีฉากไหนชอบเป็นพิเศษไหมคะ
มันมีโมเมนต์หนึ่งที่ผมได้เป็นคุณตั๊กบริบูรณ์จริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกดีวันหนึ่งถ้าเราจะเอาจิตของเราเนี่ยถอดออกไปแล้วเอาคนบ้าเข้ามาอยู่ในตัวของเราเนี่ยก็คงเป็นที่นี่ที่เดียวที่จะทำอย่างนั้นได้ครับ
อันนี้คือว่าพี่ตักว่าบ้าเป็นคนบ้าใช่ไหมคะ
มันไม่ได้ว่าครับเป็นเรื่องที่วิถีประชาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนั้น
แล้วก็น้องแอบเห็นซีนหนึ่งจูบปากกับพี่ตัก
ครับคือคือผมเองก็ไม่ได้เป็นคนตั้งใจว่าจะเริ่มให้มันเกิดความเกินเลยขนาดนั้นแต่ว่าผมผมคิดอยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดเข้าไปใกล้เขาแบบนั้นเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนการจูบก็เป็นการแสดงซึ่งเอ่อผมก็อยากให้มันผ่านๆไปในวันนี้แล้วก็ผ่านไปด้วยดีครับ
แล้ว first kiss ของพี่ว่าน
โอ้คือคือวันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงวันเลยพัก
ฮะ พักกลางวัน
สมัยเรียนครับที่ห้องห้องเรียนเลยครับคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนอนุบาลเนี่ยพอเที่ยงเนี่ยเขาจะปูที่นอนแล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยก็ต้องนอนเรียนกับเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่นอนเตียงข้างๆกันชื่อณัฐพงศ์ครับนอนนอนจริงครับ
จริงปะเนี่ย อันนี้ชื่อแรปเตอร์นะคะ
อ้าวมึงอันเนี้ยอ้าวมึงอันเนี้ย เฮ้ยโอ้เพื่อน
จริงๆ
โอ้คิดถึง
โอ้ยอุ๊ยตายละจูบที่แรปเตอร์ตามหามานานนั้นก็คือจูบของพี่ว่านนั่นเองเหรอคะเนี่ยโอ้ยตายแล้วแรปเตอร์ขอไปรำลึกความหลังก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วพบกับผู้ชายอบอุ่นคนนี้ได้ในวันที่ห้ามีนาคมนี้กับบริษัทฮาไม่จำกัดนะคะแรปเตอร์ขอไปฟินต่อก่อนนะคะบ๊ายบาย